เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับการเลื่อนเงินเดือนในรอบนี้นะครับ ทุกคนพอใจกับผลที่ทุกคนได้รับหรือเปล่า โอ้โห เวลาทำงานเนี่ยนะครับ คุณครูรุ่นพี่เนี่ยอะไรก็มีแต่ให้น้องทำอยากให้เรียนรู้โน่นเรียนรู้นั่นเรียนรู้นี่ แต่พอเวลาเลื่อนเงินเดือนทำไมไม่ให้น้องๆบ้าง
ทำไมไม่ให้น้องๆบ้าง ทำไมไม่ให้น้องๆบ้าง
นะครับ แล้วสิ่งที่ทุกคนทำมานะครับ ภาระงานที่ทุกคนได้รับ ทุกคนคิดว่ามันเหมาะสมหรือเปล่ากับสิ่งที่ทุกคนได้รับในครั้งนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ครูแบงค์นะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับอย่างที่ผมได้ถามไปในต้นคลิปนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการเลื่อนเงินเดือนในรอบนี้นะครับ ทุกคนพอใจหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งบรรจุรับราชการใหม่ๆ หรือว่าอายุราชการยังน้อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รู้สึกว่าเห็นหลายคนเนี่ยจะโพสต์ใน Facebook เยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าโอ้โห เวลาทำงานเนี่ยนะครับ คุณครูรุ่นพี่เนี่ยอะไรก็มีแต่ให้น้องทำอยากให้เรียนรู้โน่นเรียนรู้นั่นเรียนรู้นี่ แต่พอเวลา เลื่อนเงินเดือนทำไมไม่ให้น้องๆบ้างแบบนี้นะครับ ก็เห็นหลายคนโพสต์ตัดพ้อใน Facebook นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะครับ ซึ่งผมเองก็บรรจุรับราชการตรงนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการเลื่อนเงินเดือนเนี่ยนะครับ ก็ แน่นอนว่าทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าสำหรับข้าราชการครูนะครับ ทุกๆ 6 เดือนนะครับเขาก็จะเลื่อนเงินเดือนให้นะครับ นั่นหมายถึงว่า 1 ปีเราจะเลื่อนอยู่ 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เขาใช้แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับในการเลื่อนเงินเดือนนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะได้แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งผลที่เห็นมาก็คือสำหรับครูที่เพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับ ก็จะขึ้นน้อยนะครับ ได้น้อยนะครับ เพราะในการคำนวณนะครับ เลื่อนเงินเดือนเขาก็จะมีฐานล่างฐานบนอะไรต่างๆนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ถ้า มีคอมเมนต์เยอะผมก็จะมาทำคลิปนะครับให้ดูนะครับ แต่นะครับสิ่งที่อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ก็คือ เห็นหลายคนนะครับ ตัดพ้อน้อยอกน้อยใจ นะครับว่า ทำไมเราถึงได้น้อยจังนะครับ เวลาทำงานอะไรก็มีแต่ ครูใหม่ครูใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ งานอะไรก็มีแต่ครูใหม่ แต่พอเลื่อนเงินเดือนไม่มีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใครเป็นบ้างนะครับ ใครเป็นบ้าง ใครรู้สึกน้อยใจนะครับ หรือว่ารู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมอยากจะมาให้กำลังใจนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับคิดบวกนะครับ คิดบวกในที่นี้คืออะไรนะครับ ผมจะใช้แนวคิดนะครับ แบบว่า เวลาเราทำอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำไปเถอะครับทุกคนครับสิ่งไหนที่มันดีนะครับเราทำไปเถอะครับสักวันหนึ่งนะครับฟ้าก็คงจะเห็นเองนะครับข้างบนนะครับเขามองเราอยู่นะครับเราทำดีต่อไปเถอะนะครับทุกคนครับโดยเฉพาะนะครับกลุ่มคนรุ่นใหม่ นะครับกลุ่มครูรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เพิ่งบรรจุเข้ามาเนี่ยนะครับไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องของเงินเดือนมาตัดพ้อตัวเองแล้วก็ มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นแรงลบที่ทำให้เราเนี่ยหมดกำลังใจในการทำงาน นะครับซึ่งผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าแต่ละรอบเนี่ยจะได้เท่าไหร่ นะครับเพราะเราคิดไปมันก็แค่นั้นแหละครับทุกคนครับ ก็แค่นั้นแหละนะครับอายุราชการเราน้อย นะครับแน่นอนว่าจะไปให้ขึ้นทีเดียวเยอะๆมันก็คงไม่ได้เป็นคล้ายๆกับน้ำให้ทุกคนคิดว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายครับทุกคนครับ ซึมเรื่อยๆเรื่อยๆเน้นเวลานะครับพอเวลาผ่านไปนานๆนะครับน้ำมันก็จะเยอะขึ้นเองอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะครับไม่อยากให้แบบว่าทำไมรอบนี้เราได้น้อยจังเราได้น้อยกว่าคนนั้นคนนี้คนนั้นงานก็ไม่ทำนั่งอยู่ ข้างๆผอ.เสิร์ฟน้ำทำไมได้ขั้นเยอะจัง ไม่ใช่ขั้นทำไมได้เปอร์เซ็นต์เยอะจังอะไรแบบนี้ไม่อยากให้คิดแบบนี้นะครับทุกคนครับอยากให้ทุกคนคิดว่า เราทำงานเต็มที่ นะครับ นักเรียนได้อะไร นะครับพอถึงวันเวลานะครับเวลาที่เหมาะสมเราก็จะได้เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับทำต่อไปเถอะอย่าลืมนะครับอย่าลืมสิ่งที่ทุกคนสัมภาษณ์นะครับก่อนที่จะบรรจุเข้ารับราชการมาทุกคนพูดว่ายังไงนะครับมีใครพูดว่าผมอยากจะบรรจุเข้ารับราชการและอยากจะได้เงินเดือนเยอะๆนะครับผมเชื่อว่า 99.99% ไม่มีใครพูดแบบนี้สิ่งที่ทุกคนพูดตอนแรกก็คืออยากจะพัฒนาการศึกษาอยากจะพัฒนานักเรียนนะครับ ที่พูดมานี้ก็เพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยคิดบวกนะครับคิดบวกนะครับทุกคนครับอยากให้ทุกคนสู้นะครับโดยเฉพาะครูรุ่นใหม่นะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจในการทำงานนะครับทุกคนครับ นักเรียนเขารอเราอยู่นะครับสนุกกับการทำงานนะครับถ้าอยากมี รายได้ที่มันเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากรายได้ประจำหรือว่าเงินเดือนเนี่ยนะครับก็ลองหาสิ่งอื่นๆทำดูนะครับลองหาสิ่งอื่นๆทำดูแล้วกันนะครับสิ่งที่สามารถทำได้นอกเวลาราชการนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็อาจจะมีนะครับเดี๋ยวจะลองมาแนะนำดูในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็มีสิ่งที่ทำอยู่เหมือนกันนะครับเป็นการหารายได้เสริมนอกเวลาราชการนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการมาให้กำลังใจทุกคนนะครับรวมถึงให้กำลังใจตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับครูรุ่นใหม่อย่างเรานะครับ จะขึ้นเท่าไหร่นะครับเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสอย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้นนะครับเราให้เรามาสนใจตรงที่ ภาระงานที่เรารับผิดชอบอยู่นักเรียนที่เราสอนอยู่นะครับเราทำเต็มที่แล้วหรือยังนะครับงานไม่เป็นไรนะครับแรงเรายังมีนะครับทุกคนเหนื่อยนอนพักเดี๋ยวก็หายนะครับแล้วให้ทุกคน เชื่อว่านะครับสิ่งที่ทุกคนทำไปมันจะไม่สูญเปล่านะครับ ฟ้ามีตานะครับ สวรรค์มีตาข้างบนเขามองเราอยู่ทำดีต่อไปนะครับ ทุกคนครับแล้วสิ่งดีๆมันจะ เข้ามาในชีวิตเรานะครับ ผมยึดคตินี้เสมอนะครับว่าทำดีต้องได้ดี ไม่วันนี้ก็ต้องสักวันนะครับ ทุกคนครับสำหรับนะครับในเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนเนี่ยนะครับ ทุกคนมีข้อคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการให้กำลังใจขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันนะครับ สู้ๆแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ